รวยไวๆเพราะเข้าใจสิ่งนี้ นี่คือเทคนิคของสุดยอดนักขายในประเทศญี่ปุ่น ถ้าคุณขายไม่เป็น คุณก็จะไม่ได้เงิน นี่คือความรู้จากคุณอากิระคาตะ จากหนังสือโลกนี้ไม่มีอะไรที่คุณขายไม่ได้ มีบทหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ที่คุณอากิระถามผู้อ่านว่า ถ้าคุณป่วยเป็นไข้หวัดอาการหนักจนต้องไปที่ร้านขายยา เขาตั้งคำถามกับผู้อ่านว่า แล้วคุณจะไปร้านขายยาเพื่ออะไร ข้อ 1 เพื่อไปซื้อยาแก้หวัด ข้อ 2 เพื่อซื้อยาสำหรับรักษาอาการโรคหวัด ถ้าคุณเลือกข้อที่ 1 คุณก็แค่เดินเข้าไปในร้านแล้วบอกพนักงานว่าซื้อยาแก้หวัดเอาตัวไหนก็ได้ แต่ถ้าหากคุณเลือกข้อ 2 คือการรักษาอาการไข้หวัดที่ทรมานของคุณที่เป็นอยู่ณตอนนี้ คุณย่อมจะไม่พูดแบบข้อ 1 และคุณจะถามพนักงานก่อนเลยว่า ผมเป็นไข้ตั้งแต่เมื่อวานมีอาการจามด้วย มีน้ำมูกไหลควบคู่ไปด้วย มีอาการหนาวสั่นไม่อยากอาหาร มียาตัวไหนดีที่รักษาอาการเหล่านี้ได้บ้างไหมครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนจะเลือกข้อ 2 คุณอากิระเขาก็เลยสรุปว่าจริง ๆ แล้วคนเราไม่ได้ต้องการยา แต่ต้องการสรรพคุณของยาเพื่อรักษาโรคของคุณต่างหาก และต่อไปหากคนขายยาอธิบายให้คุณฟังว่า ยาตัวนี้ผลิตมาจากประเทศอังกฤษ ผลิตมาจากบริษัท A และมีส่วนประกอบของ C D E F G อีกทั้งยังมียาชนิดตัว T และยาชนิดตัว R ไม่ทราบว่าคุณจะเอาตัวไหนดี โดยที่คนขายไม่ได้ถามไถ่อาการของลูกค้าเลยสักนิดเดียว คุณอากิระถามว่าคุณจะซื้อยาจากคนขายที่ทำหน้าที่เพียงแค่อ่านฉลากให้คุณฟังเหรอ คุณจะกล้าซื้อยาตัวนี้มากินไหมครับ ดังนั้นจำไว้เลยว่าลูกค้าไม่ได้ต้องการสินค้า แต่ลูกค้าต้องการสรรพคุณจากสินค้าชิ้นนั้นต่างหาก ดังนั้นถ้าคุณรู้ชัดในจุดนี้แล้วแล้วก็เวลาที่คุณนำเสนอการขายออกไป ให้คุณเน้นหนักไปที่การนำเสนอที่สรรพคุณ และยอดขายของคุณจะดีขึ้นจนคุณแทบจะจำไม่ได้เลย และเหมือนเดิมครับในหนังสือเล่มนี้ยังมีเทคนิคอีกมากมาย ถ้าคุณอยากประหยัดเวลาและผมสรุปมาให้คุณฟังอีก คอมเมนต์ว่าการขายบอกให้ผมรู้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปมาให้คุณฟังอีก